แดนอุดม ร่มรื่นชื่นบานดังแดนวิมานฟ้าประทานให้เราแห่งนี้
ดิฉันสุจิตราวิทยาการยุทธกุลค่ะ
ดิฉันอโนไทยวิทยาการยุทธกุลค่ะ
จากวิสาหกิจชุมชนภูมิไทยนะคะ วิสาหกิจชุมชนภูมิไทยเริ่มก่อตั้งตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา นับเวลาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนณปัจจุบันนี้ สิบ กว่าปีนี้ เรามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จากเมื่อก่อนเราจะมีถั่วเหลืองคั่ว ถั่วลายเสือ เสือซ่อนลาย แล้วก็ป๊อปคอร์นดอย จนปัจจุบันเราคิดว่าเราน่าจะมีรูปแบบการ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งตอนนี้จะเป็นถั่วพูซิ่ง ซึ่ง มีประโยชน์สามารถพกพาได้ เพราะว่าถั่วพูซิ่งเนี่ยจะเป็นอาหารทานสด จะเป็นอาหารทานสด ซึ่งท่านจะต้องเข้าไปถึงแม่ฮ่องสอนเท่านั้นถึงจะ แต่เราเนี่ยทางกลุ่มคิดว่า ในเมื่ออาหารที่มีประโยชน์แล้วก็อร่อยด้วยเนี่ย ทำไมเราไม่มาทำให้มันกรอบแล้วก็สามารถสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ เราก็เลยคิดจะเป็นถั่วพูซิ่ง ซึ่งกระบวนการพัฒนาเนี่ยยากมากนะคะ จากบางคนเนี่ยอาจจะเห็นบอกว่าแค่เอาถั่วพูเนี่ยมาตัดอบแห้ง เอามาตัดแล้วอบแห้งก็สามารถทานได้ แต่พอเรา พัฒนาจริงๆเนี่ยเราไปตรวจวิเคราะห์เนี่ยผลการวิจัยปรากฏว่าโซเดียมสูงมาก โซเดียม หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยพอเรากลับไปพัฒนาซึ่งเราได้รับการช่วยการพัฒนาจากศูนย์ฟินมช ราชภัฏเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ ราชมงคลล้านนานะคะค่ะ หลายหน่วยงานช่วยกันนะคะ เราก็เลยลดโซเดียมลดกลิ่น กลิ่นเนี่ยถั่วเหลืองเนี่ยถ้าหากว่าเอาไปหมักเนี่ยจะมีกลิ่นจะคล้ายกลิ่นถั่วเน่า แต่ตอนนี้เราลดกระบวนการขั้นตอนตัวนี้ลง เพื่อเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ บางคนเนี่ยเราออกมาใหม่ๆ ออกตลาดใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ทานเลยนะคะ เขาจะบอกว่ามันมีกลิ่นมันเหม็นค่ะ เราลดเราลดกลิ่นได้ลดโซเดียมได้ ซึ่งมาเรามาโอท็อปครั้งที่แล้วเราได้เอามาเปิดตัว แล้วลูกมีลูกค้าที่กลับไปสอบถามนะคะ สอบถามกับเราว่าจะขอซื้อได้ไหมนะคะ ตลาดยอมรับเป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้จะขอมอบเวทีให้กับทางตลาดนะคะ
ค่ะอ่าทางเรานะคะก็ที่ควบคุมโซเดียมนะคะก็ตรวจวิเคราะห์เรียบร้อยค่ะอย่างตัวเก่าอะค่ะอยู่ที่พันเจ็ดใช่ไหมคะถ้าเป็นตัวใหม่ที่อ่าได้รับการ อ่า ปรับปรับปรุงใหม่แล้วอะค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยเก้าสิบสองค่ะลดลงเกินครึ่งเลยค่ะ
วิเคราะห์
อันนี้ก็จะเป็น ในโรงงานของเรานะคะ ก็จะมีการ คำนึงถึง Green Industry ด้วยค่ะ ก็จะมีโรง โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโรงงานของเราค่ะ เป็นเครื่องจักรต่างๆนะคะ เทคโนโลยีที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นการใช้เทคโนโลยีการหมักควบคุมถั่วเหลืองค่ะ ให้ได้โปรตีนสูงที่สุดค่ะ แล้วก็มีการใช้การควบคุมความชื้นค่ะ แล้วก็ใช้ไมโครเวฟในการสั่นสะเทือนให้ฟูขึ้นค่ะ ในการตรวจวิเคราะห์นะคะ ที่เราคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งของตัวขนมอะค่ะ เราต้องการเดินไปที่ตลาดสุขภาพค่ะ เราก็เลยคำนึงถึงโปรตีนเป็นหลักค่ะ ซึ่งตัวนี้ถือว่าโปรตีนสูงมากค่ะ โปรตีนเนี่ยหนึ่งร้อยกรัม มีโปรตีนถึง ห้าสิบเอ็ด กรัม ซึ่งเทียบเท่ากับไข่ขาว แปดจุดห้า ฟอง คนปกติ ค่อนข้างยากนะคะ ที่จะกินไข่ได้ถึง แปดจุดห้า ฟองต่อวัน แต่ขนมของเราค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นตลาดสุขภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่เราจะเข้าไปได้ค่ะ ซึ่งถ้าดูเทียบเท่ากับ Product Positioning ต่างๆนะคะ ของเราเนี่ยถือว่าเป็นขนมที่ ถ้าเป็นตัวอื่นๆในตลาดโปรตีนนะคะ เขาจะเป็นไม่ค่อยเป็นวีแกนเท่าไหร่ เพราะว่าเขาทำมาจากไข่ขาว แต่ถ้าเป็นขนมที่เป็นโปรตีนกระจกที่เป็นฟองเต้าหู้เขาก็จะใช้การทอด แต่ของเราเนี่ยไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะ แล้วก็ตัวน้ำตาลของเราก็ต่ำด้วย เพราะฉะนั้นในตลาดสุขภาพของเราก็ยิ่ง ตอบโจทย์เข้าไปอีกค่ะ
แดนอุดม ร่มรื่นชื่นบาน